30 ปีนะ ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา 9% นะแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เข้าเอลนีโญแล้วตอนนี้อาจจะไม่เห็นผลเพราะเพิ่งเข้า
ผู้ว่าขอนแก่น มีมติเพิ่มการระบายน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์วันละ 3 ล้านลูกบาศก์เมตร หลังน้ำในเขื่อนเพิ่มขึ้นแล้ว 80% ของความจุอ่าง เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2566 นายไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เปิดเผยหลังการประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัย และการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ปี 2566 ครั้งที่ 4/2566 เพื่อพิจารณา ประเด็น การบริหารจัดการน้ำ และพร่องน้ำ ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายชาญชัยสอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการ นายพิสิทธิ์ วงศ์เทียนธนา หัวหน้าสำนักงานป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน จังหวัดขอนแก่น และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ที่ศาลากลางจังหวัด ซึ่งมีนายอำเภอทั้ง 26 อำเภอ ร่วมประชุมผ่านระบบซูม สรุปในที่ประชุมมีมติ คือ ให้เขื่อนอุบลรัตน์ปรับเพิ่มการระบายน้ำตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคม เป็นต้นไป โดยให้ปรับจากเดิม อัตราการระบายวันละ 0.8 ล้านลูกบาศก์เมตร เพิ่มเป็นวันละ 3 ล้านลูกบาศก์เมตร และหากเขื่อนอุบลรัตน์จะเพิ่มอัตราการระบายน้ำมากกว่าวันละ 3 ล้านลูกบาศก์เมตร ให้นำเสนอเข้าที่ประชุม เพื่อพิจารณาอีกครั้ง สำหรับเขื่อนอุบลรัตน์ปัจจุบันมีน้ำปริมาณ 1,959 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ 80% ของความจุอ่าง มีปริมาณน้ำใช้งานได้จริง 1,377 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ 74% และมีการระบาย ผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า วันละ 800,000 ลูกบาศก์เมตร ขณะที่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์มากถึง 427 ล้านลูกบาศก์เมตร จึงทำให้ต้องมีการระบายน้ำเพิ่มจากเดิม